หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่แปดเมืองลับแลตอนเมียทุนอ่อง อีกครั้งหนึ่งผู้เล่าหยุดเงียบไปนานเหมือนความทรงจำจะเหลืออยู่เพียงแค่นั้น ภายหลังที่ถูกมาลาเรียกินเสียงงอมแงมมาเป็นเวลาแรมปี พุงที่โร ผิวที่เหลืองร่างที่เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกของแก ดูจะเป็นอย่างเดียวที่ควบคุมกันไว้ได้ และชายโครงที่เป็นซี่ๆผายเข้าผายออกทุกระยะของอาการหายใจก็ดูจะเป็นอย่างเดียวที่บอกว่าแกยังมีชีวิตอยู่แม้กระนั้นในตาที่เป็นประกายแจ่มใสทั้งคู่ก็บอกว่าสติของแกยังดีรายละเอียดของเรื่องราวที่เล่าก็แสดงว่าความทรงจำแม่นยำหนักหนาประกอบไปด้วยมโนคติของชาวป่าผู้อ่อนไหวต่อธรรมชาติและศรัทธาที่มีต่อเรื่องปรัมปราซึ่งเล่าต่อๆกันมาแต่ดึกดำบรรพ์ประจำหมู่บ้านที่แกเกิดเติบโตมาและจะตายจากไป ความจริงนั้นรายการละเอียดที่มากเกินไปในความทรงจำของแกนั่นต่างหากที่ชวนให้เราสงสัย และคนอย่างตาเกิ้ลไม่เคยเก็บความรู้สึกไว้ตลอดเวลา แกสะกดใจนั่งฟังอยู่ได้ด้วยความอดทนอย่างควรแก่การสรรเสริญไม่ซักไม่ถาม ไม่แสดงความสงสัยข้องใจอะไรทั้งสิ้น มวนยาขึ้นจุดสูบเงียบกริบไป พร้อมกับในตาที่เมื่อลอยไปยังทิวไม้และยอดเขาซึ่งแวดล้อมอยู่รอบหุบเขานั้น กะเหรี่ยงชราจึงหันมามองหน้าคณะกรรมการอำเภอที่นั่งฟังอยู่ด้วยกันครั้นแล้วก็จับนิ่งอยู่ที่หน้าข้าพเจ้า คิดว่ามันเป็นไปได้หรือนายแกพึมพำออกมาเบาๆ ข้าพเจ้าไม่ตอบว่ากระไรกะเหรี่ยงชรายักไหล่หันไปชำเลืองดูพ่อบ้านอีกครั้งพลางก็ถอนใจ ตาเกิ้ลเองเที่ยวป่ามากันนายไม่รู้ว่ากี่ปีต่อกี่ปีและกี่ป่าต่อกี่ป่าไอ้เมืองประหลาด สัตว์พิสดารอะไรนะก็เห็นกันมามากแล้วแต่สัตว์เขาอ่อนงอกที่อกสะสวยแล้วก็มีชื่อว่าโสมประภาออกมาคอยต้อนรับคนสกปรกอย่างไอ้ทุนอ่องพลานป่าชั่วนาตาปีอาจจะไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ชวนกันเล่นจำจี้จำชัยมันจะมากไปมันจะมากไป ขณะนั้นเองพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านก็หันมามองดูแกอย่างดุดัน ท่วงทีกิริยาที่อิดโรยเงื่องหงอยกระปี้กระเป๋าขึ้นมาอย่างกระทันหันเอ็งคิดว่าข้าโกหกอย่างนั้นหรือ แกตั้งกระทู้ด้วยเสียงแหบขณะที่ทุกคนเขาเชื่อข้าบอกใครใครฟังเอ็งยังสงสัยเปล่าหรอกจ้ะตากะเหรี่ยงชราตอบด้วยเสียงปลอบโยน ตาเกิ้ลอยากตาเกิ้ลอยากรู้ต่อไปเท่านั้นว่าไอ้ทุนอองเห็นอะไรข้างบนเรือนนั่นอยากรู้ด้วยว่ามันกับไอ้กระแสไอ้จอซวยทำอย่างไรต่อหลังจากได้พบกับเชื้อสายของคุณนายปทุมวดีแล้วอ๋อ เขาก็ตามเธอเข้าไปอยู่ด้วยกันในสิเหเมืองลับแลเห็นทุกอย่างตามที่สมประภาว่ามีความสุขทุกอย่างตามที่สมประภาบอกสิเหเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ใครอยากกินกินใครอยากนอนนอนไม่มีลักไม่มีอิจฉาริษยาหรือเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่มีการฆ่าไม่มีการทำร้าย ข้อนั้นตาเกิ้ลรู้ได้ยินมาพูดมาหลายครั้งแล้วก็เรียงชราว่าตาเกิ้ลไม่เข้าใจก็แต่ว่าถ้าสีเหมันสบายจริงทำไมไอ้สามตัวนั่นถึงได้กลับออกมาเพราะว่ามันไปฝ่าฝืนประเพณีเก่าแก่ดั้งเดิมของสีเหเข้าพ่อเฒ่าตอบด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกตาเกิ้ลเลิกคิ้วอย่างประหลาดใจก็ไหนตาว่าสีเหไม่มีข้อบังคับไม่มีกฎหมายใครอยากได้อะไรของใครเอาไปไม่มีขี้เหนียวไม่มีหวงแหนใช่ในสิเหห้ามอยู่ข้อเดียวเรื่องการพูดเท็จ ก็ไหนตาว่าไอ้ทุนอองไม่เคยพูดอะไรนอกจากความจริงใช่แต่ไอ้จอซวยกับไอ้กระแสไม่อย่างนั้นพอเท่าในบ้านอธิบายฟังว่าทุนอ่องกับเจ้าลูกบ้านอุ้มปาดสองคนนั่นเข้าไปในสิเหกับโสมประภาและนางข้าหลวงทั้งสองของเธอ ได้พบเมืองที่สวยงามตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือฝั่งแม่น้ำขึ้นไป ทั้งผู้หญิงและผู้ชายต่างแต่งตัวประหลาดหน้าตาก็ไม่เหมือนอย่างไทยเราผิวขาวผมสีทอง ในตาสีน้ำตาลแต่บูชาอะไรนอกจากไฟไม่นับถืออะไรนอกจากสัจจะมีช้างม้าวัวควาย ใช้ทำไร่ไถนากันตามเชิงเขา ภาษาที่พูดแตกต่างกว่าเราแต่ก็เข้าใจกันได้ทุนอ่องกับเจ้าสองคนนั่นก็รับการต้อนรับเป็นอย่างดีมีความสุขกับสามนางมาเป็นเวลาหลายปีจนกระทั่งมีลูกเต้าด้วยกันแต่สันดานมนุษย์อดพูดเท็จไม่ได้แม้จะไม่มีเจตนาทุนอ่องหรือไม่ใช่เพราะเท่าดุไอ้จอสวยอ๋อ กะเหรี่ยงชราพยักหน้าช้าๆถ้าจะโกหกเมียตามธรรมดาของผู้ชายเราพ่อเฒ่าสั่นศีรษะอย่างอ่อนใจเอ็งจะให้ข้าเป็นคนเล่าหรือว่าจะให้ข้าเป็นคนฟัง <laughs> ต่อไปเถอะตากะเหรี่ยงชราพึมพำ เรื่องมันก็ธรรมดานิดเดียวเท่านั้นวันหนึ่งเมียของไอ้จอซวยตามโสมประภาออกไปป่าทิ้งลูกไว้ให้มันเลี้ยงอยู่ทางบ้านเด็กเวรนั่นหิวนมเข้าก็ร้องเสียเป็นวักเป็นเวร ให้นมวัวมันกินก็ไม่กินต้องใช้นิ้วจุ่มนมให้มันอมไว้ เด็กมันเข้าใจว่าเป็นนมก็ดูดดูดพอหมดก็เอานิ้วจุ่มให้มันดูดใหม่พอนางแม่กลับจากป่ามาเห็นเขาก็ตกใจถามว่าทำอะไรไอ้จอสวยก็ตอบอย่างที่มันคิดว่าฉลาดที่สุดว่ากำลังให้ลูกกินนมมันเท่านั้นแหละทั้งสามคนก็กระเด็นออกจากสิเหมาข้าพเจ้าเห็นหน้าตาของตาเกิ้ลสลดลงทันทีด้วยความผิดหวังและสิ้นศรัทธาแม้กระนั้นก็ยังคงอดถามต่อไปอีกไม่ได้ว่าทำไมก็พูดเล่นพูดหัวเท่านั้นไปถือกันเป็นเรื่องจริงจังนอกจากนั้นถ้าจะถือว่าไอ้จอซวยพูดเท็จโทษถึงเนรเทศออกจากเมืองทำไมไอ้กระแสกะทุนอ่องจะต้องพลอยรับเคราะห์ไปด้วยคนเราลองโกหกแล้วเล่นหรือจริงเหมือนกันทั้งนั้นพ่อบ้านตอบส่วนไอ้กระแสกะทุนอ่องนะเมื่อไอ้จอซวยถูกขับออกจากเมืองจะปล่อยให้กลับมาแต่ลำพังได้อย่างไรไปด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกันเป็นธรรมดาโสมประภาจะชักชวนอย่างไรแกก็ไม่ยอมอยู่นี่แหละ ทั้งสามคนถึงได้ถูกลอยแพออกจากสิเห เมื่อพวกชาวบ้านท่าสองยางพบนะ กำลังเป็นไข้ป่ากันงอมแงม เผลอคลั่งจนกระทั่งหลายเดือนต่อมา เมื่อรักษาหายแล้วก็เดินทางกลับบ้าน เจ้าเมืองท่านรู้ข่าวเรียกตัวเข้าไปสอบถาม ก็ได้ความอย่างที่เล่ามาแล้ว ขั้นตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อถือมัน จนกระทั่งทุนอ่องเอ่อแสดงหลักฐานให้ให้ดู ข้าพเจ้าหันไปทางนายอำเภออย่างอัศจรรย์ใจหลักฐานครับนายอำเภอพยักหน้าช้าๆเป็นเหรียญเงินอันหนึ่งซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางโบราณคดีเคยพิจารณาดูแล้วบอกว่ามีอายุเป็นพันๆปีขึ้นไป ไม่มีใครบอกถูกว่าเป็นของชาติไหนยุคไหนสมัยไหนก่อนทุนอ่องจะตายไปเมื่อห้าปีก่อนผู้ว่าราชการคนเก่าพยายามขอซื้อแกเท่าไรก็ไม่ยอมขายยิ่งแกตายไปแล้วนางเมียแกหวงเสียยิ่งกว่าอะไรทีเดียวข้าพเจ้าหันไปหาพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านลุงได้เห็นเหรียญเงินอันนั้นหรือเปล่าอ๋อไม่รู้กี่สิบครั้งครับนายแกตอบอย่างภาคภูมิใจทุนอ่องเล่าเรื่องให้ฟังทีไรมันก็ให้ดูทุกครั้งจนกระทั่งมันตายอีเมียเวรของมันไม่ยอมให้ใครแตะต้องเลยเดี๋ยวนี้เมียทุนอ่องไปอยู่ที่ไหน พอทุนอ่องตายมันก็ได้ผัวหนุ่มย้ายออกจากอุ้มปาดไปอยู่ห้วยมะค่าเมื่อปีกลายถ้ายังไม่ตายมันก็คงจะอยู่ที่นั่นแล้วกระแสและจอสวยเล่าไอ้สองคนนั่นกระดูกอ่อนตายไปก่อนทุนอ่อง นานแล้วครับลูกเมียของมันก็ไม่รู้ว่าแตกกระจัดกระจายพลัดพรากไปอยู่ที่ไหนต่อที่ไหน เท่านั้นเองเป็นเหตุผลแห่งความพยายามของเรา ที่ได้รับในการเดินทางจากแคมป์ที่พักขึ้นมาพบกับพ่อเฒ่าแห่งหมู่บ้านลานตะเคียน ซึ่งนับวันมีแต่จะรกร้างว่างเปล่าเพราะโรคภัยที่เบียดเบียนทำให้ลูกบ้านล้มตายและบ้างก็อพยพโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นเหลืออยู่อีกไม่กี่หลังคาเรือนเรื่องราวที่แกเล่าก็ทำนองเดียวกันกับเรื่องราวที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วจากคนอื่นๆตามท้องที่ต่างๆในจังหวัดนั้น มันอาจจะแตกต่างกันที่รายละเอียด แต่ทุกรายก็ดูจะตรงกันอยู่ข้อหนึ่งว่า สิเหเมืองลับแลนั้น ตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือฝั่งแม่น้ำท่ามกลางหุบเขาที่สลับซับซ้อนแห่งหนึ่งแห่งใดในระหว่างแม่น้ำสองสายเพียงแต่ไม่มีใครยืนยันว่ามันแม่น้ำอะไรและการพบแพของทุนอ่องกับลูกบ้านที่ท่าสองยางก็มิได้หมายความว่าแกล่องขึ้นไปตามลำแม่น้ำเลย มากกว่าอาจจะถูกปล่อยลอยแพออกไปจากลำธารใหญ่สายหนึ่งสายใดซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากมายออกไปสมทบกับแม่น้ำนั้นเลย เรื่องมันเริ่มขึ้นอย่างง่ายๆและเป็นธรรมดาสามัญอย่างที่ท่านอาจจะประสบเข้ากับตัวเองในการออกป่าล่าสัตว์หรือท่องเที่ยวไป เราคณะกรรมการอำเภอซึ่งออกมาสำรวจซากเมืองเก่าที่ชาวบ้านพบเข้ารายงานไปให้ทราบ กับคณะของเราร้อยเอกเรืองยุทธนาตะเกิ้ลและข้าพเจ้าซึ่งกลับมาจากพรมแดนไทยพม่าพบกันเข้าและพักแรมอยู่ที่ริมแม่น้ำซึ่งชาวบ้านกำลังโค่นต้นไม้และถางป่าเตรียมรับคณะเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรส่งขึ้นไป ในระหว่างการสนทนาเหนือกาแฟและเครื่องดื่มหลังอาหารคืนหนึ่งถึงการผจญภัยที่เราได้ผ่านมาและงานซึ่งกำลังเผชิญหน้าคณะกรรมการอำเภออยู่เกี่ยวกับซากเมืองร้างนั่นเอง เรื่องของสีเหเมืองลับแลและทุนอ่องกับคณะของแกก็หลุดออกจากปากสมาชิกคนหนึ่งในคณะกรรมการอำเภอคนอื่นๆก็พลอยสอบถามการสอบถามนำไปสู่รายละเอียดอื่นๆในที่สุดเรื่องซึ่งเดิมคิดกันว่าเป็นนิยายปรัมปราประจำพื้นเมืองก็ก่อรูปขึ้นมาเป็นเรื่องที่ทำท่าว่าจะจริงจังอย่างไรก็ดีการเดินทางมาพบพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านลานตะเคียนครั้งนี้ ข้าพเจ้าบอกตามตรงว่าเพื่อแสดงอัธยาศัยและตามใจสหายร่วมแคมป์ของเรา ผู้รบเร้าด้วยความปรารถนาในการที่จะพิสูจน์ศรัทธาของเขาซึ่งมีต่อเรื่องราวเหล่านั้นมากกว่าการมาด้วยความสมัครใจของเราเองด้วยฉะนั้นหลังจากที่ได้อยู่กับพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านลานตะเคียน ซึ่งกำลังร่วงโรยรอเวลาที่จะวอดวายไปกับหมู่บ้านที่แกเกิดแกอยู่และแกปกครองมาเป็นเวลาช้านานได้สนทนากันอยู่เป็นเวลาเกือบครึ่งค่อนวันแล้วข้าพเจ้าก็คิดเห็นเป็นการสมควรที่เราจะอำลากลับได้ ถ้าในตอนขาไปข้าพเจ้าจะไม่ได้คิดถึงอะไรเลย นอกจากการตามใจสหายหน้าใหม่ เพื่อนร่วมแคมป์ผู้มีอัธยาศัยเต็มไปด้วยความโอบอ้อมอารีของเขาก่อนที่จะจากกัน และเพื่อเป็นการเยี่ยมเยียนหมู่บ้านป่าที่เราผ่านไปเป็นนิสัยมาแต่ไหนแต่ไรของข้าพเจ้าในตอนขากลับก็อดเต็มไปด้วยความครุ่นคิดไม่ได้เรื่องเมืองลับแลอาจจะเป็นนิทานเป็นนิยายปรัมปราประจำหมู่บ้านตำบลอำเภอเมืองเกือบทุกหนทุกแห่งที่ผ่านๆไปเมืองลับแลที่เหมือนเส้นผมบังภูเขาปรากฏขึ้นราวกับตื่นจากฝันและหายวับไปในลักษณะเดียวกันเมืองลับแลซึ่งคนหลงทางไปเจอเข้าโดยไม่มีเหตุผลคนที่ถูกเนรเทศถูกขับกลับออกมาก็มักจะหนีกรณีเดียวกันไม่พ้นก็คือประพฤติตนผิดข้อห้ามหรือประเพณีประจำเมืองเข้า ข้าพเจ้าไม่เคยสนใจในเรื่องเหล่านั้นนอกจากในฐานะนิทานหรือนิยายปรัมปราดังกล่าวสำหรับจะกล่อมให้เด็กนอนแต่ต่างกว่ากรณีก่อนๆเรื่องราวของสีเหดูจะได้รับศรัทธาอย่างรุนแรงยิ่งกว่าเมืองลับแลใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยฟังมาแล้วที่น่าสังเกตเหนือสิ่งอื่นใด ก็ปรากฏตัวตนของผู้ที่อ้างว่าได้พบเมืองเช่นนั้นมาทุนอ่องกระแสและจอสวยอาจจะตายไปแล้วแต่ผู้ที่เป็นประจักษ์พยานจากปากคำที่แกเล่าก็ยังมีตัวตนอยู่เรื่องราวที่แกเล่าก็มิใช่จะเป็นที่สนใจและเชื่อถือกันในระหว่างชาวพื้นบ้านพื้นเมืองเท่านั้นหากตลอดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นส่วนตัวและต่อมาข้าราชการคณะกรรมการอำเภอด้วยข้าพเจ้าอาจจะไม่เห็นสอดคล้องหรือคล้อยตามความเชื่อเหล่านั้นแต่สิ่งหนึ่งซึ่งไม่สามารถจะสลัดให้พ้นออกไปจากความคิดได้ก็คือเรื่องเหรียญเงิน ซึ่งเป็นข่าวใหม่และถือกันว่าเป็นหลักฐานที่ทุนอ่อง และลูกบ้านของแกมีติดตัวมายังบ้านคราวนั้นข้าพเจ้าต้องการเห็นมันแม้ไม่ใช่ในฐานะอื่นใดก็ในฐานะโบราณวัตถุที่ควรแก่ความสนใจสักครั้งและข้าพเจ้าก็บอกนายอำเภอออกไปตามนี้ระหว่างที่นั่งสนทนาอยู่ด้วยกันที่แคมป์ของเราเหนือฝั่งแม่น้ำในคืนนั้นก็ไม่ยากอะไร นายอำเภอตอบด้วยอารมณ์ดีพรุ่งนี้ผมจะให้คนเขาเอาช้างไปรับยายเมียทุนอ่องมาที่นี่ถ้าแกอยู่บ้านอย่างช้าเย็นมะรืนก็คงมาถึงแต่ถ้าไม่อยู่ก็อาจจะเป็นเวลาหลายวันทำให้เสียเวลาในการเดินทางของคุณต่อไปไม่เป็นไรครับผมไม่รีบร้อนไปไหนข้าพเจ้าตอบ หลังจากสามเดือนอันเต็มไปด้วยความลำบากตรากตรำในเทือกเขาตามพรมแดนไทยพม่าข้าพเจ้าอาจจะต้องการกลับสู่นาครธรรมท่ามกลางมิตรสหายและความเคลื่อนไหวของโลกภายนอกแต่เวลายังเหลืออีกถมไปแม่สอดอยู่แค่เอื้อมมือและจากนั้นการเดินทางสมัยใหม่จะช่วยย่นระยะทางและเวลาระหว่างข้าพเจ้ากับพระนครให้ใกล้เข้ามาเหมือนหนึ่งลัดนิ้วมือเดียวก็ว่าได้นอกจากนั้นความสนใจของข้าพเจ้าที่มีต่อการค้นพบซากเมืองเก่าซึ่งเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรกำลังเดินทางขึ้นมาสำรวจทำให้ตกลงใจอยากจะประวิงเวลาของการพักผ่อนอยู่ที่นั่นต่อไปอีกชั่วคราวเพื่อรอดูผลว่าเขาจะพบอะไรและได้อะไรบ้างจากซากเมืองนั้นอย่างไรก็ดีข้าพเจ้าไม่เห็นชอบกับวิธีการของนายอำเภอที่จะส่งเจ้าหน้าที่คนใดไปรับตัวภรรยาของทุนอ่องมาที่นั่นมันอาจจะทำให้แกเข้าใจผิดคิดไปในทางที่ร้ายและหาทางหลีกเลี่ยงเบี่ยงบายหรือหลบหนีเตลิดไปเพราะความระแวงภัยตามวิสัยและความรู้สึกของชาวป่าชาวเขาที่มีต่อเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายทั้งหลายในกรณีเช่นนั้นกาลเทศะเป็นของสำคัญถ้าข้าพเจ้าปรารถนาการต้อนรับของภรรยาทุนอ่องและความรู้เพิ่มเติมจากแกเกี่ยวกับความจัดเจนที่พรานใหญ่แห่งอุ้มปาดได้ผ่านมาแล้วผมคิดว่าจะเป็นการเหมาะกว่าถ้าให้คนนำทางสักคนและไปพบแกด้วยตนเองข้าพเจ้าอธิบายการส่งคนหรือรถไปรับอาจจะทำให้แกคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ตกอกตกใจเลยไม่ยอมมาหรือเตลิดเข้าป่าเข้าดงไปก็ได้นายอำเภอพยักหน้าช้าๆเหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้อาจจะถูกของคุณคุณศักดิ์เขาตอบผมไม่ได้คิดถึงข้อนั้นผัวใหม่ของยายเมียทุนอ่องเป็นพรานล่าช้างอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าผมต้องการพบในเรื่องนั้น คนพวกนี้อยู่กันตามกฎของธรรมชาติบังคับฉะนั้นในชีวิตจึงอาจจะทำอะไรผิดกฎหมายที่แกไม่รู้และไม่เข้าใจปลูกฝิ่นต้มเหล้าฆ่าช้างเอางามาขาย แต่ละอย่างของแกว่าเป็นอาชีพสุจริตเหนื่อยแรงและฝ่าอันตรายทำไมบ้านเมืองถึงได้ขัดข้องไม่ยอมให้แกกระทำเช่นนั้น ขณะเดียวกันบ้านเมืองก็ไม่เคยเหลียวแลว่าแกจะอยู่จะกินอย่างไร ถึงจะพยายามอธิบายให้แกเข้าใจอย่างไรก็ไม่เป็นผลประเพณีมีความหมายสำคัญเหลือเกินสำหรับคนพวกนั้นและประเพณีก็คือกฎหมายเหมือนกันนี่เป็นปัญหาที่เราจะต้องพยายามแก้ไขอย่างค่อยเป็นค่อยไป นายอำเภอถอนใจผมจะจัดคนนำทางให้คุณการเดินเท้าทั้งไปและกลับอาจจะกินเวลาสามวันแต่ถ้าคุณสมัครใจการไปพบเมียทุนอ่องด้วยตัวเองเห็นจะดีกว่ารับตัวแกมาที่นี่แน่แต่เรื่องแคมป์เล่าผมคิดว่าจะทิ้งไว้ที่นี่กับตาเกิ้ลและคุณเรืองเพราะไหนๆก็จะต้องย้อนกลับมาทางเก่ากะเหรี่ยงชราซึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิทำความสะอาดปืนอยู่ใกล้ได้ยินหยุดมือเงยหน้าขึ้นมองหน้าข้าพเจ้าตาเกิ้ลได้ยินไม่ถนัดฟังเหมือนนายจะให้อยู่เฝ้าแคมป์ที่นี่แกพึมพำข้าพเจ้าพยักหน้าสองสามวันเท่านั้นตาเกิ้ลมีคนนำทางแล้วฉันคิดว่าไปคนเดียวดีกว่าแกอยู่ทางนี้จะได้เป็นเพื่อนคุณเรืองกับนายอำเภอท่าน โตโตด้วยกันแล้วนายต่างคนต่างเป็นผู้ชายทำไมจะต้องมีเพื่อนที่นี่มีตั้งหลายคนทุกคนเต็มไปด้วยปืนผาหน้าไม้โจรผู้ร้ายที่ไหนจะมาปล้นสัตว์ไหนจะมากวนนายสิตัวคนเดียวให้ตาเกิ้ลไปเป็นเพื่อนดีกว่า ข้าพเจ้าถอนใจ เฮ้ยฉันเองอยากจะให้แกได้พัก แต่ถ้าอยากจะไปด้วยจริงๆก็ตามใจ สีหน้าของกะเหรี่ยงชราแจ่มใสขึ้นมาทันที แกลงมือเช็ดปืนต่อไปพลางก็พึมพำเหมือนปรารภกับตนเองว่า พักหรือไม่พักนะมันอยู่ที่ใจนายตะเกิ้ลนั่งตะเกิ้ลนอนอยู่ทางนี้ แต่หัวใจมันจดจ่อกังวลอยู่แต่นายจะหลับจะนอนได้อย่างไรไหวไปกับนายถึงจะขึ้นเขาลงห้วยเมื่อยขาปวดเอวเพียงไรรู้ว่าอยู่กับนายใจมันก็พักอยู่ในตัวนายอำเภอได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> คนของคุณมีอะไรหลายอย่างคล้ายทุนอ่องนอกจากรูปร่างหน้าตาเท่านั้นเป็นความจริงหรือครับคุณศักดิ์ที่เขาว่าพวกพรานโดยมากเรียนปรัชญาชีวิตจากป่าก็อาจจะเป็นได้ข้าพเจ้าว่าเพราะปรัชญาชีวิตเป็นหลักธรรมชาติทำนองเดียวกันกับอารยธรรมเหมือนกันการอยู่ในป่านานไปใกล้ธรรมชาติและท่ามกลางธรรมชาติพร้อมด้วยความสวยงามความสงบเงียบวังเวงซึ่งเป็นคุณสมบัติของมันทำให้คนเรามีโอกาสอยู่กับตัวเองและเป็นตัวของตัวเองมากกว่าอยู่ในเมืองฉะนั้นจึงสามารถเพ่งเล็งและเข้าถึงสัจธรรมง่ายกว่าและมากกว่าในสถานที่อื่นใดผมก็คิดเช่นนั้นนายอำเภอพยักหน้าช้าๆตลอดเวลาที่ผมขึ้นมารับราชการอยู่ที่นี่ ผมได้พยายามศึกษานิสัยและขนบประเพณีของชาวเขาชาวดอยเหล่านี้ตลอดมาจนเกือบจะเรียกได้ว่าเป็นกันเองซึ่งเป็นของเก่าแก่และตายยาก แล้วก็อดไม่ได้ที่จะลงความเห็นว่าเป็นการเปล่าประโยชน์ที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งเหล่านั้น ผมเคยทำรายงานเสนอท่านผู้ใหญ่ไปเหมือนกันว่าวิธีดีที่สุดวิธีเดียวที่จะควรกระทำไม่ใช่ในการบังคับให้บุคคลเหล่านี้เปลี่ยนวิถีชีวิตที่เขาเคยใช้ สภาพความเป็นอยู่ที่เขาเคยครองมาเป็นอย่างที่เราต้องการเพราะบังคับหมายถึงการฝืนใจจึงใช้กับชีวิตอิสระของคนพวกนี้ไม่ได้ เราควรจะปล่อยเขาตามนั้นเพียงแต่ให้การช่วยเหลือในทางที่เขายินดีจะต้อนรับและเปิดโอกาสให้เขาได้ปรับปรุงตัวเข้ากับโลกภายนอกซึ่งเป็นของกินเวลามันอาจจะไม่สำเร็จในรุ่นนี้หรือรุ่นหน้ามันอาจจะกินเวลานานสิบสิบปีหรือหลายสิบปี แต่มันก็เป็นวิธีเดียวที่เราควรจะกระทำและพึงจะกระทำแต่ความเห็นของผมคงจะถูกโยนลงตะกร้า เพราะคำสั่งที่ผมได้รับต่อมาก็คือให้พยายามปราบปรามการกระทำอันผิดกฎหมายของคนพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นการต้มเหล้ากินปลูกฝิ่นสูบและไม่ว่าจะซื้อขาย ซึ่งสำหรับชาวเขาชาวดอยผู้อยู่คนละโลกกับเราท่ามกลางโรคภัยไข้เจ็บเช่นนี้มีความหมายอย่างเดียวเท่านั้นคือความทุกข์ทรมานและความตายคุณเข้าใจไหมครับคุณศักดิ์ผมเป็นข้าราชการฉะนั้นผมก็จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งเมื่อผมปฏิบัติตามคำสั่งคนพวกนี้มองดูผมในฐานะที่เป็นศัตรูไปหลายตำบล และหมู่บ้านที่ถูกรบกวนชีวิตอันสงบของเขา อพยพโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นเมื่อเราไปถึงเขาก็ย้ายภูมิลำเนาต่อไป จากดอยหนึ่งไปถึงอีกดอยหนึ่งไม่มีที่สิ้นสุดไม่มียุติอย่าลืมว่าเฉพาะในท้องที่ของผมเท่านั้นมีไม่รู้กี่ร้อยต่อกี่ร้อยหุบเขาและกี่ร้อยต่อกี่ร้อยดอย การปราบปรามจะสำเร็จไปได้อย่างไร และแทนที่จะเป็นการให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่เขาดูกลับจะเป็นการพยายามขับไล่ทำลายล้างให้เขาพลัดที่นาคาที่อยู่ไปตามๆกันวิธีนั้นไม่สำเร็จแน่คุณศักดิ์ผมรู้แต่ก็ช่วยไม่ได้จนกว่าทางผู้ใหญ่ท่านจะได้มีโอกาสออกมาคลุกคลีชีวิตอยู่กับพวกนี้อย่างผม เห็นสภาพความเป็นอยู่ความจำเป็นของเขาอย่างผมรู้สึกถึงความทุกข์ทรมานการดิ้นรนเพื่อดำรงอยู่ของชีวิตของเขาอย่างผมนายอำเภอถอนใจยาวก้มลงหยิบขวดรินน้ำสีขาวและขุ่นใส่แก้วส่งให้ข้าพเจ้าและตาเกิ้ลแล้วเราก็ยกขึ้นดื่มพร้อมกันกลิ่นและดีกรีของมันบอกข้าพเจ้าว่า นี่ไม่ใช่สุรารัฐบาลท่ามกลางแสงไฟและภายใต้กิ่งก้านของต้นไม้ที่ปกคลุมอยู่เบื้องบนเราทุกคนปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปไกลโดยไม่ได้ปริปากอะไรแก่กันอีกเลย ความวูบวาบของลูกทุ่งดีกรีแรงส่งความอบอุ่นไปทั่วสารพางกายของข้าพเจ้าต่อต้านกับความเย็นยะเยือกของอากาศในภูมิประเทศอันเป็นที่สูงและแวดล้อมไปด้วยขุนเขาสลับซับซ้อนเช่นนั้น แต่ละท้องที่และภูมิประเทศที่ข้าพเจ้าผ่านมา ต่างมีปัญหาประจำด้วยกัน ปัญหาที่เผชิญหน้ากับนายอำเภออยู่ในขณะนั้นอาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งและส่วนน้อยของปัญหาใหญ่ในการปกครองแต่ต่างอะไรกับชิ้นส่วนในแผ่นภาพต่อแต่ทำนองเดียวกันกับภาพปริศนานั้นแต่ละชิ้นมีความสำคัญเชื่อมโยงกันปราศจากซึ่งกันและกันเสียไม่ได้ ลมจากชายเขาพัดมาวูบหนึ่งเปลวไฟในกองตรงหน้าสั่นพล่าจากแม่น้ำข้างล่างเสียงกระแสอันเชี่ยวกรากของมันที่เซาะฝั่งและรากไม้ดังแว่วมาเป็นระยะระยะสายตาของข้าพเจ้ายังคงจับอยู่ที่ไฟในกองแต่ความคิดไม่ได้อยู่ที่ปัญหาเรื่องการปกครองของนายอำเภอหรือลูกทุ่งในแก้วอีกต่อไปหากการเดินทางที่คอยอยู่ข้างหน้าภรรยาของทุนอ่องและเหรียญเงินอันนั้นนั้นนั้น